สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาออกมากล่าวชื่นชมลิเวอร์พูลแม้โอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกจะจบลงแล้ว ลิเวอร์พูลฟอร์มตกหลังจากที่สู้สูสีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลมาทั้งฤดูกาลแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ยืนยันว่าพรีเมียร์ลีกไม่ได้น่าเบื่อแม้แมนซิตี้จะคว้าแชมป์หลายสมัยแต่ลิเวอร์พูลก็เคยเป็นทีมเดียวที่หยุดความยิ่งใหญ่ของแมนซิตี้ได้โดยการคว้าแชมป์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ และเป็นรองแชมป์อีกหลายครั้ง ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสลุ้นแชมป์ร่วมกับอีกสองทีมแต่ฟอร์มตกลงไปหลังจากพักเบรกทีมชาติในเดือนมีนาคม ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปพลาดโอกาสสำคัญหลายครั้งในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันและเวสต์แฮม แต่เป๊ปก็ยังชื่นชมลิเวอร์พูลแม้โอกาสลุ้นแชมป์หมดไปแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าวว่า มันไม่น่าเบื่อแต่มันยอดเยี่ยมฟังนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลสู้กับอาร์เซนอลไม่ได้แต่คุณรู้ไหมว่าพวกเขาพลาดโอกาสลุ้นแชมป์ไปได้ยังไง ผมดูเกมคริสตัลพาเลซในครึ่งหลังที่พบกับลิเวอร์พูลผมดูเกม ลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาพลาดโอกาสเยอะมากมันน่าเหลือเชื่อคุณแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ผมดูผมถามทีมงานว่าหาโอกาสทั้งหมดที่ลิเวอร์พูลพลาดไม่กับผมหน่อยแต่พวกเขากลับพลาดโอกาสทองเหล่านั้นทั้งที่ไม่มีผู้รักษาประตูอะไรเลยพวกเขายังยิงพลาด ด้วยเหตุผลนั้นพวกเขาเลยอดลุ้นแชมป์พวกเขาเป็นพวกแพ้เหรอไม่พวกเขาเป็นพวกพ่ายแพ้เหรอก็ไม่พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมทีมเดิมที่สู้กับเรามานานหลายปีเหมือนฤดูกาลที่แล้วเพราะสุดท้ายแล้วคุณบอกผมหน่อยสิว่ากองหน้าอันตรายเหล่านี้ของลิเวอร์พูลทำไมถึงยิงไม่ได้ด้วยเหตุผลเหล่านั้นพวกเขาเลยไม่ได้แชมป์มันเกิดขึ้นได้แต่สิ่งสำคัญคือลิเวอร์พูลพวกเขาคือผู้ชนะเพราะพวกเขาสู้เพื่อแชมป์มาตลอดสี่ปีพวกเขาอยู่ตรงนั้นดูอัตแลนตาดูสิเมื่อวานนี้เจอกับโรม่าฟอร์มที่พวกเขาเล่นมันเหลือเชื่ออัตแลนตาพวกเขาเอาชนะคุณได้ผมจำได้เมื่อหลายปีก่อนผมเคยพูดว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สบายมากสำหรับแมนซิตี้แต่ดูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดูสิผมอยากจะอยู่ในจุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในตอนนี้ ด่วนลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจเรื่องลุยดิอาซตัวรุกของทีมหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากมีสโมสรอย่างบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงให้ความสนใจกับค่าตัวที่เย้ายวน ดิอาซมีฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังในเกมที่เสมอกับแอสตันวิลล่าสามประตูต่อสามแม้จะมีการเคลื่อนที่ที่ดีและการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมถึงสี่ครั้งแต่จังหวะสำคัญของเขากลับโยนทิ้งเสียในจังหวะ counter attack ที่อาจจะทำให้โมฮาเหม็ดซาลาห์ยิงประตูหนีห่างได้สามประตูต่อหนึ่งตั้งแต่ครึ่งแรก นอกจากนี้แล้วเขายังมีอีกหลายจังหวะที่จบสกอร์ไม่ได้เฉียบคม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งฤดูกาล ฟอร์มการจบสกอร์ของดิอาซยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร นับตั้งแต่ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยดิอาซทำได้เพียง สิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากทั้งหมด สี่สิบเก้า เกม แต่เมื่อเราเปรียบเทียบกับซาดิโอมาเน่ปีกคนเก่าที่ย้ายออกไป แต่ฤดูกาลแรกที่มาเน่ย้ายเข้ามาสู่ลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ซึ่งมาเน่ก็ได้รับบาดเจ็บไปก่อนก่อนจบฤดูกาล โดยมาเน่ก็ยังทำได้ สิบสาม ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ จากการลงเล่นเพียง ยี่สิบเก้า เกมเท่านั้น และสถิติที่แย่ที่สุดของมาเน่ในการลงเล่นครบทั้งฤดูกาลคือ สิบหก ประตูกับ แปด แอสซิสต์จาก สี่สิบแปด เกมในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด รวมแล้วดิอาซทำได้ ยี่สิบ ประตูกับ เก้า แอสซิสต์จากทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด เกม แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แต่มาเน่ก็เคยทำได้เทียบเท่าหรือดีกว่าสถิติเหล่านี้ ยี่สิบเก้า ภายในฤดูกาลเดียวถึง สาม ครั้ง แสดงเห็นว่ามาเน่มีความคงเส้นคงวาในการทำประตูมากกว่า แม้จะมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับดาร์วิน นูเยสกองหน้าคนใหม่ แต่ก็ยังเป็นคำถามว่าลุยดิอาซจะสามารถพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่ ถึงแม้เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนเก่าจะชื่นชมดิอาซว่าเป็นนักเตะโดยธรรมชาติ เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก และมีพรสวรรค์พิเศษ แต่สำหรับลิเวอร์พูลที่ต้องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แนวรุกจำเป็นจะต้องมีกองหน้าที่ทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นดิอาซจึงเป็นคนที่อาจจะถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์ ทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงและบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจดิอาซที่ย้ายมาจากปอร์โตโดยราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลหวังที่จะได้ทำกำไรก้อนโตจากการขายนักเตะ โดยตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ สอง เท่าของราคาที่ซื้อมา ดิอาซเองก็เคยบอกว่ามีความสุขกับลิเวอร์พูลและมองเห็นอนาคตที่ดีของสโมสร แม้ว่าคุณพ่อของเขาอาจจะเคยให้สัมภาษณ์เป็นความฝันที่จะได้เห็นลูกชายโลดแล่นลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาก็ตามนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เจอร์เก้นคล็อปชี้ หก ดาวรุ่งลิเวอร์พูลที่จะแจ้งเกิดภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อต ข่าวดีสำหรับแฟนบอลหงส์แดง เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน ได้พูดถึง หก นักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ ที่มีโอกาสกลายเป็นตัวหลักในยุคของอาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ เกมล่าสุดพบกับแอสตันวิลล่าเป็นเครื่องยืนยันถึงอนาคตสดใสของลิเวอร์พูลสำหรับฮาวิเอเลียตแข้งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เล่นได้อย่างโดดเด่น การจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมยิงประตูและเป็นประตูที่สวยงาม ประตูที่สามฮาวิเลียตจ่ายให้กับจาเรลคอนซาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ฝีเท้าแจ่มยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีก โดยหลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปได้แสดงความมั่นใจในอนาคตของทีมโดยพูดถึงหกนักเตะที่จะเป็นรากฐานสำคัญ หนึ่ง จาเรลคอนซา สอง คอนเนอร์แบลสลีย์ สาม เจมส์แมคคอนเนล สี่ บ๊อบบี้คลาร์ก ห้า เคสกอร์ดอนที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ หก สเตฟานบาเซติก เจอร์เก้นคล็อปเชื่อว่าทีมชุดนี้มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วและการมาของผู้จัดการทีมคนใหม่ก็จะช่วยเติมเต็มสิ่งต่างๆทำไมสล็อตน่าจะชอบการทำงานกับเด็กปั้นของลิเวอร์พูลโดยคาดการณ์ว่าสล็อตจะเป็นกุนซือคนต่อไปของหงแดงและคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปน่าจะฟังดูดีสำหรับเขาสล็อตในวัย สี่สิบห้า ปีชื่นชอบการทำงานกับนักเตะดาวรุ่งเขาจะมีโอกาสได้ปั้นหกนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปพูดถึงให้กลายเป็นกำลังหลักของทีมต่อไปตลอดอาชีพการทำงานสล็อตมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในการดึงศักยภาพของนักเตะออกมาหวังว่าเขาจะทำในแบบเดียวกันที่ทำได้ที่ลิเวอร์พูลเหมือนเจอร์เก้นคล็อป ลิเวอร์พูลอาจพลาดซื้อเซนเตอร์แบ็กสองคนโดยตกเป็นเป้าหมายล่าสุดของนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลมีโอกาสพลาดเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กสองคนที่พวกเขาหมายตาเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากทั้งคู่ตกเป็นเป้าหมายหลักของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมเศรษฐีใหม่จากพรีเมียร์ลีก สถานการณ์ของลิเวอร์พูลของเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านหลังจากเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนเก่าลาออกและอาร์เนสล็อตเข้ามาแทนที่ต้องการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เพื่อแทนที่โจเอลมาติปที่เตรียมย้ายออกตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้มีความไม่แน่นอนเซนเตอร์แบ็กที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้ โดยมีลอยเคลลี่กองหลังจาก เอ เอฟ ซี ปอนมัด โตซินอาราลาบิโอโยอดีตกองหลังแมนซิตี้ปัจจุบันอยู่กับฟูลแลม ทำไมนิวคาสเซิลถึงน่าจะได้ตัวสองคนนี้มากกว่าลิเวอร์พูล โดยฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูทางด้านการซื้อขายตลาดนักเตะรายงานมาว่านิวคาสเซิลมุ่งมั่นที่จะเซ็นสัญญากับทั้งเคลลี่และอาราราบิโอโยตั้งแต่ช่วงต้นตลาดการซื้อขายแล้วนิวคาสเซิลมีเงินทุนมหาศาลจากการเทคโอเวอร์โดยกองทุนจากซาอุดิอาระเบียเคลลี่เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของนิวคาสเซิลและได้รับการอนุมัติจากเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน โดยเอ็ดดี้ฮาวเองก็ต้องการคว้าตัวอาราราบิโอโยด้วยเช่นเดียวกัน นั่นส่งผลกระทบต่อลิเวอร์พูล จำเป็นจะต้องมองหากองหลังคนอื่นแทนในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้มันก็จะยากขึ้นบทสรุปลิเวอร์พูลมีโอกาสพลาดเซ็นกับสองเซนเตอร์แบ็กสองคนที่พวกเขาหมายตาเอาไว้เนื่องจากนิวคาสเซิลพร้อมทุ่มเงินคว้าตัวทั้งคู่ที่มากกว่าลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลต้องเร่งหานักเตะคนอื่นมาเสริมทัพเพื่อแทนที่โจเอลมาติปที่เตรียมย้ายออก อนาคตสดใสเจอร์เก้นคล็อปลั่นลิเวอร์พูลมีดาวรุ่งชั้นยอดหลายราย มีดาวรุ่งเก่งๆหลายคนเจอร์เก้นคล็อประบุตอนนี้ลิเวอร์พูลมีดาวรุ่งเก่งๆหลายคนที่พร้อมช่วยทีมถามบอกได้ว่าทีมงานชุดใหม่จะพัฒนาหงแดงได้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าหงแดงมีดาวรุ่งหลายคนที่มีศักยภาพอันยอดเยี่ยมเจอร์เก้นคล็อปกำลังจะแยกทางกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ซีซั่นนี้เขาก็ทำให้แข้งดาวรุ่งหลายคนทำผลงานได้ดีจนถือว่าเป็นเหมือนกับการทิ้งมรดกชั้นยอดให้กุนซือคนใหม่ไปในตัวอย่างเช่นฮาวิเลียตและจาเรลคอนซาเป็นต้นกุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยว่าผมมองเห็นแต่เรื่องดีๆเท่านั้นถ้าคุณทำงานต่อไปคุณก็ต้องคิดถึงเรื่องที่มันไปได้ไม่สวยและหลังจากนั้นคุณก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงต่างๆทำการปรับในหลายเรื่องแต่นั่นไม่ใช่สำหรับผมเอาล่ะผมกลับมาพูดถึงเรื่องดีๆเหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากที่คุณพูดถึงเรื่องที่ฮาวิเอเลียตก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้เพราะที่จริงเขาก็อยู่กับทีมชุดใหญ่อยู่แล้วผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในขุมกำลังของทีมชุดใหญ่มาได้สักสามหรือไม่ก็สี่ฤดูกาลแล้วมั้ง เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมมาพักหนึ่งแล้วเขาเป็นนักเตะที่เก่งอยู่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บแบบรุนแรงแต่วันนี้เขาเล่นได้ดีส่วนกรณีของจาเรลคอนซาคอนเนอร์บลัสลีย์แจมแมคคอนเนลบ๊อบบี้คลาร์กเคทกอร์ดอนก็ถือได้ว่าคล้ายกันซึ่งเช่นเดียวกับสเตฟานบาเซติกที่กลับมาแล้วหลังจากเจ็บไปนานและทำผลงานได้ดี มันมีรากฐานที่ดีอยู่แล้วและนี่ยังไม่รวมถึงนักเตะชื่อดังคนอื่นๆอีกด้วยเจเก้บอกว่ากุนซือและสตาฟโค้ชชุดใหม่ของลิเวอร์พูลจะทำให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นกลุ่มทีมงานชุดใหม่จะส่งผลดีต่อทีมนั้นๆได้อยู่เสมอมันเป็นแบบนั้น ส่วนเราเองก็ทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้เอาเป็นว่าถ้าเราทำให้มันออกมาดีกว่านี้ได้แล้วเราก็เราก็อาจจะหาทางทำได้ไปแล้วแต่ตอนนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันของเราก็แค่นั้น เจมี่ กาลเกอร์ระบายปัญหาใหญ่ที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้ทำแค่เสมอกับ วิลล่านัดรองสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีก เจมี่ กาลเกอร์ระบายปัญหาของลิเวอร์พูลหลังเกมที่ทำได้แค่เสมอกับแอสตันวิลล่า สามสาม นัดรองสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลบุกไปทำได้แค่เสมอกับวิลล่า สามสาม ทำให้มีเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเก้า คะแนนรั้งอันดับที่สามของตารางคะแนนหลังผ่านมา สามสิบเจ็ด เกมในศึกพรีเมียร์ลีก หลังจบเกมนี้นะฮะเจมี่ กาลเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลออกโรงคอมเมนต์ถึงทีมเก่าว่าควรต้องปรับปรุง สิ่งที่ผมจะพูดมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้หรอกนะและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงอยู่ในจุดที่พวกเขาอยู่ณตอนนี้พวกเขาต้องการมีการควบคุมเกมมากขึ้นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเสียประตูที่สองในช่วงท้ายเกมเพราะอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ลื่นเสียหลักในจังหวะจับบอลเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเกี่ยวกับอาร์เซนอลก็คือมิเกลอาร์เตต้าและลูกทีมเขาในสถานการณ์ช่วงท้ายเกมพวกเขาไม่กลัวที่จะทำเกมบุกตรงขึ้นไปผมเห็นรายาผู้รักษาประตูอาร์เซนอลหลายครั้งในช่วงท้ายเกมพวกเขาจะเล่นอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นานมันสดชื่นจริงๆ เราปิดท้ายกันที่ทีมไม่ชนะคอนซ่ารับดีใจแต่ไม่สุดกับลูกแรกที่ยิงได้ในศึกพรีเมียร์ลีก จาเรลคอนซ่านะครับกองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูลกล่าวว่าไม่ได้รู้สึกดีใจมากนักกับการทำตัวลูกแรกในเกมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หลังจากที่ทีมของตนทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่าได้ สามสาม นะครับ คอนซ่าทำประตูที่สามให้กับทางลิเวอร์พูลขึ้นนำหนีห่างไป สามหนึ่ง ตอนที่เริ่มต้นครึ่งหลังได้แค่สามนาทีซึ่งตอนแรกหงแดงทำท่าว่าจะเก็บสามคะแนนกลับบ้านได้แล้วแต่พวกเขาทำมาเสียสองประตูรวดในนาทีที่แปดสิบห้ากับแปดสิบแปด โดยแข้งในวัยยี่สิบเอ็ดปีเคยทำประตูกับลิเวอร์พูลแค่ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็ได้เปิดใจว่าผมรู้สึกช้ำใจมากๆผมผิดหวังสุดๆผมคิดว่าเราคุมเกมเอาไว้ได้แล้วเป็นส่วนใหญ่แต่พอพวกเขาทำประตูได้แล้วนะพวกเขาก็เล่นกันได้แบบฮึกเหิมเข้มข้นขึ้นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเกมในวันนี้ตอนที่ผมมองบอลน่ะผมเห็นเฟลิกหมายถึงฟันไดช่วยบล็อกผู้เล่นคนหนึ่งของพวกเขาออกไปเอาไว้ก่อนเพื่อทำให้ผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วที่เหลือก็แค่รอให้ผมมองแบบสวยๆที่จริงผมมองเห็นมุมได้ไม่ชัดหรอกนะที่จริงผมอาจจะต้องบิดตัวเองไปอีกทางแต่พอผมเห็นบอลเข้าประตูไปแล้วนะผมก็ดีใจสุดๆถึงกระนั้นวันนี้ผมก็อาจจะไม่สามารถพูดถึงประตูนั้นได้มากนักเพราะผมช้ำใจที่เราเสียสามลูกเราจำเป็นจะต้องแก้ไขในเรื่องนี้ นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะครับชมชมเป็นรอบเย็นของที่ สิบสี่ พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ